ตะเกียบ ไม่อยากไปจังจะเสือ เขาเชิญอสมไม่เชิญ หัว
ตะเขียดอยากมาเงี้ย
อยากมา หัวหนูไม่ยอมมา
ว่างไม่จ้ะ วัดสะพาน ว่าง
แต่ดีอ่ะ ตะเกียบสั่งเสื้อตัวนี้นะ
นะครับอาหารจากโต๊ะจีนยายแมวนะครับจะลงสู่โต๊ะทันทีนะครับ ผู้ใหญ่แมวเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนะตอนยินดีต้อนรับนะพี่น้องอสมทุกท่านนะ
มอไซค์จอดตอน
ผอสยามทองเปรมนะมานะมารอพี่น้องอสมตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วนะคะก็รู้สึกยินดีที่เห็นพี่น้องอสม
สวัสดีครับอันนี้ก็คือ
โอ้นั่งอยู่คนเดียว
เดี๋ยวได้ดูเนี่ยเดี๋ยวเราได้ชมนะครับ ความบันเทิงของ
รออยู่เนี่ย
ทีม
แต่ทอนแทะหัว แต่ทอนแทะหัว เขามีตัวให้กินไม่กิน
เท่าเลยแล้วเด็กอะ
เด็กที่ไหนละอสม
ใช่แล้วมันโตแล้วโอ้โหดูเป็นเด็กเลย แก่แล้วแก่เลย ใจจัด
วันที่20ครับ
ตอนที่20วันนั้นเป็น20ของเรามันเลื่อนออกมา
อสมนะครับ
เราร่วมร้องเพลงนะสร้างพลังนะกับมาร์ค
เมาลังไม่อยู่ ปล่อยให้เดินไปก่อนเลย
ต้นเสียงขอมอบให้กับคุณพี่วันเพ็ญโตเลอร์และสมาชิกอสมทุกท่านครับ
พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่ออสม ทุก จนใจ รุ่งเรือง รูปร้ายกรำกรายเมื่อไรก็ช่าง อสมทุกคน เมือง องค์พระภูมิพล และล้นเกล้า เหนือดวง อสมไม่มันสรรสร้างสังคมไทย พวกเรา ยิ่งใหญ่ พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ อสม ขอภูมิจิตใจ โรคร้ายจำใจเมื่อไรก็ช่าง ไปมันสรรสร้างสังคมไทย